ค่ะนายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงลงพื้นที่สำรวจพื้นที่รอยต่อระหว่างหมู่สองบ้านบาแตตุงแงนะคะกับหมู่สามบ้านกาเปะซาลังตำบลทานน้ำทิพย์นะคะหลังจากที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้ใต้ถนนเส้นทางหลักระหว่างสองหมู่บ้านเกิดชำรุดทรุดตัวลงมารถใหญ่ไม่สามารถสัญจรได้รวมถึงทางแยกไปบานังซีแนถนนอบจ.ได้ปิดกั้นหนึ่งเลนรถวิ่งได้หนึ่งช่องทางค่ะตลอดเวลาเวลานะคะก็มีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะโดยต่อมานะคะได้ลงพื้นที่ติดตามตรงจุดตั้งสะพานแบริ่งนะคะบนถนนสายยลสี่ศูนย์สี่สี่อ่างเก็บน้ำยะรมจากนั้นในอำเภอเบตงค่ะก็ได้ลงพื้นที่สำรวจที่เกิดเหตุดินสไลด์ทับเส้นทางสายสี่หนึ่งศูนย์ยะลาเบตงในพื้นที่ตำบลอายเวงและตำบลตะเนาะแมเราะและช่วยกันเอาก้อนหินใหญ่ออกจากถนนเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงและเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลอายเวงนำรถยนต์รถจักรยานรวมไปถึงเครื่องจักรค่ะเร่งเข้าไปเอาดินสไลด์ออกจากถนนเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถสัญจรผ่านได้โดยเร็ว
ขณะที่บรรยากาศของพี่น้องชาวเบตงนะคะได้แห่เติมน้ำมันปั๊มในพื้นที่ค่ะหวั่นว่าจะขาดตลาดภายหลังในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานั้นมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเส้นทางการขนส่งนั้นถูกตัดขาดหวังกักตุนให้มีใช้ไว้นานที่สุดค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือบริเวณปั๊มน้ำมัน พี ที รัตนรัฐบริการค่ะในเขตเทศบาลเมืองเบตงพี่น้องประชาชนค่ะต่างนำรถยนต์รถจักรยานยนต์มาเข้าแถวเพื่อที่จะเติมน้ำมันค่ะโดยพี่น้องประชาชนนะคะเข้าแถวรอเติมน้ำมันมีการอำนวยความสะดวกโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เบตงค่ะคอยอำนวยความสะดวกเนื่องจากมีรถยนต์จำนวนมากจอดรอจนคิวล้นออกถนนส่วนพี่น้องประชาชนที่นำแกลลอนมาเติมทางปั๊มไม่อนุญาตให้เติมใส่แกลลอนได้ค่ะเนื่องจากเกรงว่าน้ำมันจะไม่เพียงพอต่อการใช้สำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะ
ขณะที่ธารน้ำใจชาวอำเภอเบตงและก็นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมาร่วมบริจาคน้ำดื่มข้าวสารและอาหารแห้งของใช้ในชีวิตประจำวันที่เต็นท์รับบริจาคบริเวณหน้าศูนย์ตสเทศบาลตำบลขออภัยค่ะเทศบาลเมืองเบตงนั่นเองค่ะโดยนายอมรชุมช่วยในอำเภอเบตงร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมกันรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่องอำเภอเบตงจึงได้จัดตั้งเต็นท์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาบริเวณหน้าศูนย์ตสเทศบาลเมืองเบตงเพื่อร่วมการบริจาคสิ่งของนะคะร่วมรับบริจาคสิ่งของโดยกำหนดจะส่งสิ่งของที่ได้รับการบริจาคโดยเร็วที่สุดและขอบคุณทุกหน่วยองค์กรทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันบริจาคในวันนี้ค่ะ